มาค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ว่าจะว่าจะยำบักม่วงว่าซั้นว่า เบิ่งจ้ะ สีเหลือง มันสุกแล้วก็เลยยำบ่ได้นะจ๊ะ เบิ่งน้ำ อื้อหือ เข้มข้นมากเลยจ้ะ ก็เลยได้อันนี้มาแทนนะจ๊ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำนี่เทลงไปเลยเนาะ จั่งซี้ โอ้ย น้ำลายแตก แล้วก็คน